สวัสดีค่ะ Kanyaphak Movie วันนี้ขอนำเสนอเรื่องย่อใจพิสุทธิ์หนึ่งในนวนิยายชุดดวงใจเทวพรหม ใจพิสุทธิ์รักแรกของเธอกับเขาทำให้รักเรากลายเป็นนิรันดร์ ใจพิสุทธิ์เทวพรหมหรือหนูพุก เด็กสาวกำพร้าที่มีชาติกำเนิดไม่แน่ชัด เมื่อคุณพ่อบุญธรรมของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทำให้เธอต้องมาอยู่ในอุปการะของสายสมร ซึ่งเป็นพี่สาวของคุณพ่อบุญธรรมของเธอ ตอนนั้นเธออายุเพียง 15 ปีเท่านั้น เมื่อก่อนเธอเป็นคนอ้วน สวมแว่นหนาเตอะ และเป็นคนที่หม่อมหลวงรณจักรกับหม่อมหลวงภูทเนศชอบแกล้ง และชอบเรียกเธอว่าหมูพุก แทนที่จะเรียกว่าหนูพุกเหมือนคนอื่นๆเมื่อโตมาเธอกลายเป็นคุณครูสาวสวย หุ่นดี และไม่สวมแว่น ไม่เหลือเขาที่เคยอ้วนเลย ทำให้ถึงขนาดที่หม่อมหลวงรณจักรยังจำเธอไม่ได้ ร้อยเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพหรือคุณจักร เป็นบุตรคนโตที่เกิดจากหม่อมราชวงศ์รณพีกับเพียงขวัญมีน้องชายคือ เรืออากาศตรีหม่อมหลวงรณภูมิจุฑาเทพ และหม่อมหลวงรณกรจุฑาเทพ และน้องสาวคือ หม่อมหลวงรณเรศจุฑาเทพ หม่อมหลวงรณจักรหรือคุณจักรมีนิสัยขี้เล่น เจ้าชู้ ขี้อ้อน แต่เวลาทำงานจะจริงจังกับงาน และมีความรับผิดชอบสูง เป็นที่ชื่นชอบของสาวๆเหมือนหม่อมราชวงศ์รณพีผู้เป็นพ่อไม่มีผิด รณจักรรับราชการเป็นทหารม้ารักษาพระองค์ ปัจจุบันใจพิสุทธิ์นั้นยังกลายมาเป็นครูประจำชั้นของสุนิดาหรือส้มจี๊ด น้องสาวของเพื่อนสนิทของหม่อมหลวงรณจักร ร้อยเอกสิงโต เพื่อนสนิทที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในการปะทะกับนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ทำให้ร้อยเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพหรือคุณจักรต้องรับส้มจี๊ดมาอุปการะ เพราะเพื่อนรักทำพินัยกรรมยกสมบัติที่ตนมีทั้งหมดให้ส้มจี๊ด โดยให้รณจักรเป็นผู้ปกครองของส้มจี๊ดจนกว่าส้มจี๊ดจะบรรลุนิติภาวะ ครอบครัวคุณจักรทุกคนให้ความรักความเอ็นดูส้มจี๊ดเป็นอย่างมากในตอนแรกที่ส้มจี๊ดไปโรงเรียนและยังปรับตัวไม่ได้ เนื่องจากยังคงเศร้าโศกกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น ที่ต้องเสียทั้งมารดาและพี่ชายไป แต่ส้มจี๊ดก็ให้ความเคารพและไว้ใจคุณครูใจพิสุทธิ์ที่ดูเหมือนเป็นคนเดียวที่เข้าใจเธอ เมื่อคุณจะได้มาพบหนูพุกในครั้งแรกจึงเกิดความประทับใจ เพราะเคยเจอกันตอนที่ตนเองไปจ็อกกิ้งในตอนเช้า แต่ตอนนั้นคุณจักรยังไม่รู้จักเธอ รณจักรมักจะเอาเรื่องของส้มจี๊ดมาอ้าง เพื่อให้หนูพุกนั้นมาช่วยในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับส้มจี๊ด แต่แท้ที่จริงแล้ว ตัวเขาเองเริ่มมีความรู้สึกดีๆกับหนูพุก โดยที่เขาไม่รู้ตัว ส้มจี๊ดจะเป็นตัวแปรสำคัญในการช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างครูประจำชั้นกับผู้ปกครองฝึกหัดของเธอ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังเรื่องย่อละครใจพิสุทธิ์ไปกับช่อง Kanyaphak Movie นะคะ ติดตามชมเรื่องราวความรักของคุณจักรกับใจพิสุทธิ์ได้ในละครชุดดวงใจเทวพรหม เรื่องใจพิสุทธิ์รับชมได้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20:20 น.เริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม 2567 นี้ ดูทีวีกดช่อง 33 ดูมือถือกด 3 plus และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของละครใหม่ๆ หากผิดพลาดไปประการใดต้องขออภัยด้วยค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านสุขภาพดี พักผ่อนนะคะ สำหรับคนที่เลิกงานแล้ว หรือคนที่กำลังเริ่มต้นในวันทำงาน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาค่ะ ขอบคุณค่ะ